เดี๋ยวรอนะครับ ไปห่างชี้ลงคือคิดนะครับ หูไม่ได้นะครับ หูนี่หูสามเหลี่ยมเนาะเดี๋ยวรอ ครูเอก Petoasis มีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy จากสหรัฐอเมริกา จะเห็นว่าตอนที่พี่เดินอ่ะนั่งนั่งหมอบเป็นระยะ แต่พอมายืนท่า standby จริง
ยืนนิ่งเลย
ๆ ใช่ อันนี้ถ้าสมมติอันนี้เห็นไหมนั่งหมอบรู้ defense เลยอ่ะสมมติสมมติเล่นนี้อยู่เห็นไหมพอมันเจอผมนะมันฉลาดพอเจอผมปุ๊บมันจะสตาร์ทคอยด้านหน้าครับ คอยก่อน
คอย
ใจเย็นคอยแล้วพี่ก้าวมานับสามกลับแล้วค่อยชมเป็นจังหวะพี่
เก่งมาก
คอยเดินวน
คอย
อ่า เวลาเขาดมพื้นแล้วผมไม่ไม่บอกเขาไม่ไม่ปุ๊บพี่กลับที่เดิมกลับที่เดิมพี่กลับท่า
ไม่
standby
เหรอ
โม่โม่แซงแล้วอ่าโอเคพี่สั่งคอยเดินวนครับ
คอย
ไม่
ไม่
ปุ๊บกับท่า standby เอาจนกว่าจะได้พี่ปุ๊บแล้วสั่งคอยเดินวนครับ
คอย
eye contact ชม
เก่งมาก
จับหัวสองทีเท่านั้นหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียกชื่อชมแล้วจับหัวสองทีครับ
โอม
เก่งมาก
เก่งมาก
อ่าเวลาพี่พูดโฮมใช่ไหมครับโฮมเก่งมากต่อกันเลยพี่ไม่ต้องรอเขามองเดี๋ยวตอนเดินนะได้จับขึ้นกันอีกโอเคอ่าหนึ่งสองพี่ลองกลับหลังหันแล้วเดินเบาๆครับดึงเบาๆดึงจบเห็นไหม
เยอะ
มันวิ่งฉิวเลย
เยอะ
เยอะอ่าปุ๊บสั่งคอยครับพี่คอยด้านข้างคอยนะเพราะว่าผมไม่ต้องการให้มันสายมันตึงผมต้องการรู้ว่าเขายอมพี่อย่างมีสติใช่ไหมกลับมาที่เดิมครับแล้วชมไม่บอกเขาไม่ปุ๊บแล้วรอนั่งหมอบเราจะไปด้านหลังกันพี่พยายามอย่าให้สายตึงให้มันหย่อนเข้าไว้เราจะได้รู้ว่าที่เยอะที่โฮมไม่ขยับเนี่ยเป็นเพราะเขายอมพี่จริงไม่ใช่ว่าการดึงเอาไว้ไปห่างชี้ลงคือคิดนะครับปล่อยเขาคิดไปไม่มีปัญหาคนนี้แค่นี้เก่งมากชมเลย
ไม่ เก่งมาก
แล้วพี่สั่งคอยด้านหลังเลยอย่าจับตัวคอยด้านหลังเลยคอย
คอย
กลับแล้วก็ชม
เก่งมาก
พี่ยังงงเรื่องการการการไปข้างหลังอยู่หลังกลับมาด้านข้างข้างๆโฮมเลยข้างๆโฮมตรงใช่ใช่ตรงเส้นชมเก่ง
เก่งมาก
ชมเสียงสูงเก่งมาก
เก่งมาก
สั่งคอยด้านหน้าเลยครับพี่คอยขยับกับด้านข้างชมเสียงสูง
คอย เก่งมาก
ชมเสียงสูง
เก่งมาก
แตะหัวสองทีหนึ่งสองยืนสมา